พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการจัดกิจกรรมทดสอบรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ New Honda Click หนึ่งห้าศูนย์ ไอ และ All New Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยกรุงเทพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ภายหลังการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Honda Click หนึ่งห้าศูนย์ ไอ และ Click หนึ่งสองห้า ไอ เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม และวางจำหน่ายทันทีวันที่ สาม พฤษภาคม โดยวางราคารุ่น Click หนึ่งสองห้า ไอ ล้อซี่ลวดอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท รุ่นล้อแม็ก ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท และ Click หนึ่งห้าศูนย์ ไอ วางราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองร้อย บาท โดย Honda วางแผนการจำหน่ายอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน คัน ทั้งสองรุ่นรวมกัน แบ่งเป็น Click หนึ่งสองห้า ไอ ประมาณ แปดพัน กว่าคันต่อเดือน และ Click หนึ่งห้าศูนย์ ไอ อีกประมาณเกือบเกือบ สี่พัน คันต่อเดือน ซึ่งตลอดช่วง สิบสอง ปีที่ผ่านมาจาก Click หนึ่งร้อยสิบ ซีซี รุ่นแรกจนถึงปัจจุบันนี้ทำยอดสะสมทั้งสิ้น สองล้านสี่แสน คัน นับเป็นสถิติการขายสูงสุดรองจาก Honda Scoopy i เพียงรุ่นเดียวเท่านั้น สำหรับกิจกรรม Test Riding Mission of Supremacy New Honda Click หนึ่งห้าศูนย์ ไอ และ All New Click หนึ่งสองห้า ไอ นั้น มีคณะผู้บริหารของ Honda มาร่วมงานกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคุณอัครเดช โรจน์ศิระวรพัฒน์ ผู้จัดการทั่วไปศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda กรุงเทพ คุณมนสิชาสังสุวรรณ ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาด คุณสาวิตรีแก้วพวงงาม ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายสื่อสารการตลาด และคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์ รองประธานกรรมการบริหารของ Honda ได้ขึ้นกล่าวเปิดงานครั้งนี้อย่างเป็นทางการ โดยได้มีการยืนยันอย่างชัดเจนว่า รถมอเตอร์ไซค์กลุ่ม เอ ที หรือว่า automatic นั้น Honda นะครับมีสัดส่วนการตลาดที่สูงสุดอันดับหนึ่งประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยในกลุ่มของ เอ ที แบบสปอร์ตนั้น Click หนึ่งสองห้า ไอ เป็นผู้นำตลาดอันดับที่หนึ่ง ในกลุ่มของ เอ ที Fashion Scoopy i เป็นผู้นำตลาดอันดับที่หนึ่งเช่นกัน และในกลุ่มของ เอ ที Premium ก็คือ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองครับ และในช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์ของคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์รองประธานกรรมการบริหารของ เอ พี Honda ให้สัมภาษณ์ไว้อย่างไรลองฟังกันดูครับ
ครับวันนี้บริษัท เอ พี Honda นะครับได้จัดงานทดสอบรถ All New Click หนึ่งสองห้า ไอ ใหม่ แล้วก็ All New Click หนึ่งห้าศูนย์ ไอ นะครับซึ่งรถตระกูล Click นะครับเป็นรถ Honda ซึ่งได้รับความนิยมนะครับเป็นรถยอดนิยมนะครับในกลุ่มรถเอ่อ เอ ที ประเภทสปอร์ตนะครับในรถ เอ ที นะครับในประเทศไทยตอนนี้เนี่ย Honda มีสัดส่วนการตลาดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้นำตลาดนะครับแล้วก็ในกลุ่ม เอ ที เนี่ยเราแบ่งเป็น สาม ส่วนด้วยกันครับคือส่วนประเภทแฟชั่นนะครับเรามีรถ Scoopy ที่เป็น ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ในที่ สอง ส่วนที่ สอง นี่ก็จะเป็น Sport เอ ที รถคลิกเนี่ยครับเป็นรถที่ได้รับความนิยมในกลุ่มรถ Sport
ตัวที่ test นะคะจะเป็น New Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เอที ในกลุ่มที่สามคือกลุ่ม Premium เอ
ไอใหม่ค่ะให้อัตราการเร่งที่แรงขึ้นออกตัวดีขึ้น
ทีนะครับรถพี ซี เอ็กซ์ ก็ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มพรีเมียมจะเห็นได้ว่า
อีกทั้งยังคล่องตัวกว่าเดิมนะคะ
เอที
อย่างที่บอกไปนะคะ
ทั้งสามกลุ่มนั้น Honda นะครับได้รับความนิยมนะครับในทั้ง
เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองนะคะ
สาม กลุ่ม
ดีไซน์ก็
นะครับ วันนี้เองเราได้จัดทดสอบนะครับ
สวยงามเท่โฉบเฉี่ยวลงตัวค่ะ
All New Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไอแล้วก็
All New Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไอใหม่นะคะตัวนี้
หนึ่งร้อยห้าสิบไอ ซึ่งเราปรับโฉมใหม่นะครับ แล้วก็ปรับในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ให้มีความสวยนะครับเท่นะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะเรื่องการขับขี่เนี่ยครับเราเน้นเป็นพิเศษครับว่ารถตระกูลคลิกเนี่ยจะเป็นรถตระกูลที่สามารถมีการขับขี่ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับใน การจราจร ในกรุงเทพหรือถนนที่ติดรถติดขัดนะครับ แล้วโดยเฉพาะวันนี้สมรรถนะเครื่องยนต์ใหม่นะครับคลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ เราพัฒนาขึ้นใหม่ครับ เเป็นรถที่มีเครื่องยนต์ใช้smart technology เช่นเดียวกับคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับมีเป็นระบบ อี เอส พี ซึ่งเผาไหม้หมดจดประหยัดน้ำมันนะครับ ห้าสิบ กิโลลิตรนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีระบบ เบรก combine brake นะครับ คือเราเบรกเนี่ยด้านปุ๊บเนี่ยเบรกด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยจะทำงานพร้อมกัน ซึ่งให้ความปลอดภัยกว่านะครับ
ตอนนี้นะคะจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
นอกจากนั้นยังมีเรื่องของเรื่องของ smart
กับ
key นะครับโดยเฉพาะ
New Honda Click
รถคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบไอนั้นเนี่ยเป็น smart key โดยไม่ใช้ดอกกุญแจนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไอใหม่นะคะตัวนี้
เป็นตัวคล้ายๆกับระบบการสตาร์ทของรถยนต์นะครับ ซึ่งใส่ลงมาในรถคลิกครั้งแรกนะครับ เรียกว่ารถคลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ก็เป็นอะไรที่มีเทคโนโลยีใหม่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ
ดีไซน์ก็ทันสมัยอีกด้วยนะคะ
ครั้งนี้เรามีสองตัวเลือกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แล้วก็คลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ให้ ท่านผู้ใช้เนี่ยนะครับลองดูนะครับ แล้วก็ อยากให้ท่านทุกท่านนะครับ เชิญชมได้ที่ร้าน Honda Wing Center ทั่วประเทศครับผม
ย้อนหลังกลับไปเมื่อ สิบหก ปีที่ผ่านมา การเกิดขึ้นของ Automatic หรือว่า เอ ที เกิดขึ้นจาก Yamaha Nouvo และตามมาด้วย Mio สองโมเดลที่ทำให้ Yamaha มีความยิ่งใหญ่มาถึงวันนี้ ขณะที่ Honda เปิดตัวคลิก หนึ่งร้อยสิบ ซีซี รุ่นแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นับถึงวันนี้เป็นเวลา สิบสอง ปี มีการปรับปรุงเปลี่ยนโฉมทั้งหมด สี่ เจเนเรชัน ยอดขายสะสมรวมทั้งสิ้น สองล้านสี่แสน คัน ซึ่งเป็นสถิติที่สูงสุดรองจาก Scoopy i เพียงรุ่นเดียวเท่านั้น โดย Honda สามารถครองอันดับที่หนึ่งในกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์แบบ เอ ที ได้ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา ปัจจุบันนี้เป็นเวลากว่า เก้า ปีแล้ว โดยมีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ เจ็ จ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครองอันดับที่ หนึ่ง ทั้ง สาม กลุ่มก็คือ เอ ที Sport เอ ที Fashion และ เอ ที แบบพรีเมียม สำหรับคลิก หนึ่งสองห้า ไอ และคลิก หนึ่งห้าศูนย์ ไอ ใหม่นี้เป็น generation ที่ ห้า ของตระกูลคลิกทั้งหมด มีการปรับเครื่องยนต์สูงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ให้เลือกอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งก็แน่นอนครับว่าการทดสอบคลิก หนึ่งห้าศูนย์ ไอ ในครั้งแรกนี้ เน้นความเร็วความแรงที่เหนือกว่าคลิก หนึ่งสองห้า ไอ แต่ก็มาพร้อมกับราคาที่สูงกว่าเช่นกัน โดยคลิก หนึ่งห้าศูนย์ ไอ นั้นให้อัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมนะครับต้องบอกเลยครับว่าถ้าต้องการความเร็วความแรงแล้วคลิก หนึ่งห้าศูนย์ ไอ นั้นจะสนุกกว่าคลิก หนึ่งสองห้า ไอ อย่างชัดเจน โดย mission ที่ หนึ่ง ของการทดสอบคลิก หนึ่งห้าศูนย์ ไอ ก็คือเรื่องของความเร็วความแรงนั่นเองครับ จะเห็นว่ามีการเปิดช่วงทางยาวให้ลองอัตราเร่งกันดูว่าเป็นอย่างไร พื้นฐานเครื่องยนต์ของคลิก หนึ่งห้าศูนย์ ไอ นั้นก็เหมือนกันกับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเอง ใครที่กำลังทรัพย์ไม่ถึงนะครับคลิก หนึ่งห้าศูนย์ ไอ ตอบโจทย์ได้ทันที เพราะว่าตอนนี้ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ นั้นกระแสมาแรงมากราคาก็เลยสูงตามไปด้วย ด้วยเงื่อนไขของความแรงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี กับราคาที่ตั้งไว้เพียงแค่ หกหมื่นสองพัน บาท Honda จึงมีความมั่นใจอย่างมากว่าตัวเลขการขายของคลิก หนึ่งห้าศูนย์ ไอ รวมกับคลิก หนึ่งสองห้า ไอ แล้วจะทำได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คันต่อเดือน การทดสอบใน mission ที่ สอง ก็คือเรื่องของความกล้า นี่คือการทดสอบในเรื่องของการเข้าโค้งแคบๆ เน้นอัตราเร่ง เน้นความคล่องตัวกับการใช้งานในเขตเมือง รถที่มีความเร็วความแรงนั้น ถ้าหากว่าเข้าโค้งไม่คล่องตัว เข้าทางแคบๆได้อย่างไม่ว่องไว จะทำให้การขับขี่นั้นไม่สนุกแต่อย่างใดครับ จุดเด่นของ Honda ก็คือเรื่องของตำแหน่งท่านั่งที่ออกแบบมาแล้วนะครับ เวลานั่งเนี่ยจะสบาย การวางแขน วางเท้าเป็นไปอย่างคล่องตัว ตำแหน่งพักเท้าหลัง เวลามีผู้ซ้อนท้ายจะไม่ชนกับขาของผู้ขับขี่ จากการทดสอบใน mission นี้หลายคนนะครับสามารถเข้าโค้งจนกระทั่งท้องรถขูดพื้นอย่างสบายๆ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับให้การทรงตัวที่ยอดเยี่ยม ความมั่นคงในการขับขี่นั้นทำได้อย่างดี และนอกจากเครื่องยนต์ที่ทรงพลังของคลิก หนึ่งห้าศูนย์ ไอ แล้ว เรื่องของดีไซน์ภายนอกที่สวยคม หล่อเข้ม ด้วยชุดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่มีไฟ ดี อาร์ แอล อยู่ด้านบน เหมือนคิ้วมังกร ให้ความดุดันที่เร้าใจ ซึ่งเป็นเสน่ห์ใหม่ของคลิก หนึ่งห้าศูนย์ ไอ และคลิก หนึ่งสอง ไอ ในครั้งนี้ จุดหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบก็คือเรื่องของกุญแจแบบ Smart Key หรือว่ากุญแจรีโมทอัจฉริยะ ช่วยป้องกันการโจรกรรมได้ รวมถึงการระบุตำแหน่ง Answer Back System จะมีเสียงเตือนและไฟกระพริบเรียกตำแหน่งของรถได้อย่างถูกต้อง การทดสอบใน mission ที่ สาม ก็คือความท้าทาย โดย mission นี้จะมีการซ้อนสองนะครับเพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถทดสอบด้วยตัวเองได้ว่า เวลามีผู้ซ้อนท้ายนั้นขับขี่เป็นอย่างไร ความคล่องตัวจะยังคงมีอยู่หรือไม่ รถมอเตอร์ไซค์หลายรุ่นนะครับที่ออกมาแล้ว ขี่คนเดียวก็ดูดี แต่พอมีการซ้อนสองแล้วปรากฏว่าขาดความคล่องตัวไปอย่างน่าเสียดาย เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยหกสิบเก้า มิลลิเมตร ไม่สูงจนเกินไป ทุกคนขับขี่ได้อย่างสบายๆ น้ำหนักรถโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลกรัม ถังน้ำมันจุ ห้าจุดห้า ลิตร ให้อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรครับ อย่างไรก็ตาม Honda วางแผนจำหน่ายคลิก หนึ่งสองห้า ไอ มากกว่าคลิก หนึ่งห้าศูนย์ ไอ ในอัตราส่วน สองต่อหนึ่ง ซึ่งก็เพียงพอต่อการชนะคู่แข่งขันได้อย่างสบายๆ และนี่ก็คือบทสรุปของการทดสอบรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองรุ่นของ Honda นั่นก็คือคลิก หนึ่งห้าศูนย์ ไอ และคลิก หนึ่งสองห้า ไอ ครับ